อุทาหรณ์แบบเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเมื่อมีพ่อแม่คู่หนึ่งเผลอเรอทิ้งลูกสาววัยสองขวบให้อยู่ในรถจนว่าระบบเซ็นทรัลล็อกนั้นทำงานอัตโนมัติเด็กนั้นถูกขังอยู่ในรถเกือบชั่วโมงแต่ว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป้ายรอรถโดยสารประจำทางหน้าหมู่บ้านบูรพาซิตี้ถนนจรัญญานนท์หมู่สิบสี่ตำบลบางบัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราชาวบ้านต้องช่วยกันปลดล็อกประตูรถกระบะนิสสันนาวาร่าเลขทะเบียนกไก่จจานสี่เจ็ดหนึ่งสองฉะเชิงเทราซึ่งจอดติดเครื่องยนต์เอาไว้แล้วมีหนูน้อยเป็นเด็กหญิงวัยสองขวบถูกขังอยู่ข้างในนะครับ พ่อแม่แล้วก็กลุ่มชาวบ้านก็สีหน้าแตกตื่นวิตกกังวลกันแต่ว่าหนูน้อยนั้นมีอาการร่าเริงอยู่ในรถเพราะไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็ซุกซนด้วยการไปเปิดที่ปัดน้ำฝนเล่นอย่างสนุกสนานเวลาผ่านไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงจนสุดท้ายพยายามจะช่วยปลดปลดล็อกประตูจากด้านนอกแต่ก็ยังไม่สำเร็จก็เลยต้องตัดสินใจโทรติดต่อญาติให้นำกุญแจสำรองมาให้ท่ามกลางความกังวลจากหลายคนที่ยืนลุ้นกันอยู่แล้วก็โล่งใจในที่สุดเมื่ออยู่ๆนะครับหนูน้อยกดกระจกไฟฟ้าจากประตูด้านหลังได้ด้วยตัวเองแล้วก็หลังจากที่อุ้มหนูน้อยออกมาได้หนูน้อยก็ยังมีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะครับ
ด่านศุลกากรสตูลนะคะจับกุมไม้เถื่อนจากต่างประเทศลักลอบขนส่งมาทางเรือเข้ามาเพื่อที่จะขายให้กับอู่ต่อเรือค่ะ นายวิศวะปิติสุขสมบัตินายด่านศุลกากรสตูลพร้อมด้วยกำลังทหารจากกองกำลังเทพสตรีเข้ายึดไม้ตะเคียนแปรรูปลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านที่อู่ต่อเรือพื้นที่หมู่สามตำบลตำมะลังอำเภอเมืองสตูลซึ่งอยู่ในเรือสัญชาติมาเลเซียทะเบียน เค เอช เอฟ และเรือ พี เค สองห้าห้าสี่ เอฟ ส่วนเจ้าของเรือนั้นไหวตัวทันหลบหนีไปก่อนหน้านี้จึงควบคุมตัวลูกเรือไปสอบสวน ลูกเรือเล่าว่าไม้แปรรูปทั้งหมด แปดสิบ แผ่นมูลค่ารวม หนึ่งแสน บาทลักลอบนำมาจากประเทศมาเลเซียเพื่อนำมาขายให้กับอู่ต่อเรือเนื่องจากไม้ในไทยหายากขึ้นทุกวันชาวประมงส่วนใหญ่มีความจำเป็นต้องใช้ไม้ตะเคียนในการซ่อมแซมเรือประมงในการประกอบอาชีพอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ยึดไม้และเรือนำส่งด่านศุลกากรสตูลเพื่อดำเนินคดีตามพรบศุลกากรต่อไปค่ะ
ประธานมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดติดตามโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่จังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่บริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกเขา สิบห้า ชั้นตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้การดำเนินงานในโครงการต่างๆเป็นไปอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นโครงการขุดคูกั้นช้างโครงการจัดทำแหล่งน้ำสำหรับสัตว์ป่ารวมถึงโครงการสร้างฝายชะลอน้ำด้วย ประธานกรรมการมูลนิธิเปิดเผยว่าโครงการที่จัดทำขึ้นทั้งหมดนั้นจะช่วยให้ทั้งคนและสัตว์ป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยการพึ่งพาซึ่งกันและกันอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะการขุดคูกั้นช้างระยะทางยาวกว่าร้อยกิโลเมตรนั้นจะช่วยลดการเผชิญหน้าและลดความเสี่ยงทั้งชีวิตและทรัพย์สินหรือว่าการจัดสร้างฝายชะลอน้ำก็เพื่อบรรเทาปัญหาพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารและระบบชลประทานยังเข้าไปไม่ถึงนั่นเองครับ
เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดทางภาคอีสานนะคะต้องอพยพชาวบ้านไปอยู่บนที่สูงชาวบ้านขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มค่ะ ฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานีทางจังหวัดต้องประกาศให้ สิบเจ็ด อำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมรวม หกสิบห้า ตำบล สองร้อยห้าสิบหก หมู่บ้านมีชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งและหมู่ห้าตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารขณะนี้น้ำท่วมเกือบทั้งหมู่บ้านระดับน้ำสูงหนึ่งเมตรได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก อำเภอเดชอุดมมีน้ำท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลโพนงามระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรและพื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหายถูกน้ำท่วมจำนวนห้าร้อยไร่
ฝน ตกแบบที่ว่าบังมาเป็นเลยครับเมื่อนี่อ่า
ชาวนาบอกว่าน้ำที่ท่วมทำให้ข้าวในนานั้นได้รับความเสียหายอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือเพราะข้าวกล้านั้นจมน้ำและไม่มีพันธุ์ข้าวมาปลูกทดแทน
ตกซุมือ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 ครับอ่า การเกษตรท่านมา อำเภอครับพี่น้องครับเอ่อน่าเสียหายจักคนใดร่อยไร่เลยยะนี่บ่ว่าจะยังก็ยังกันสร้างครับพี่น้องครับฝนตกแบบที่ว่าบังมาเป็นเลยครับมือนี่อ่าตกซุมือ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 ครับอ่าการเกษตรท่านมากก็เลยจักสิว่าแนวไหนครับหากระปลูกกับบ่ได้อ่าหาซื้อกล้ากับบ่ได้หาหยังกับบ่ได้ครับขอฝากเรียนในอำเภอเนี่ยครับผม
ขณะที่ชาวบ้านชุมชนวังแดงต่างอพยพไปอยู่บนที่สูงบริเวณจุดอพยพ ห้วยม่วงอำเภอเมืองอุบลราชธานีหลังน้ำในแม่น้ำมูลไหลเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็ได้รับขอความช่วยเหลือในเรื่องของอาหารและน้ำดื่มนายธนทรศรีนาคป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญกล่าวว่าได้ประกาศให้เจ็ดอำเภอในพื้นที่ประสบภัยพิบัติเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติหลังจากน้ำท่วมบ้านเรือน สองร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้านและพื้นที่การเกษตรเสียหายนับหมื่นไร่ส่วนคอสะพานห้วยกุดพระเหลาอำเภอพนาน้ำเข้าท่วมสูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรทำให้คอสะพานขาดชาวบ้านสัญจรไม่ได้ซึ่งหากไม่มีฝนตกเพิ่มเติมจะทำจะนำสะพานแบริ่งไปติดตั้งเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจรไปมา จังหวัดยโสธรเกิดน้ำป่าไหลหลากและเอ่อล้นห้วยลำโพงเข้าท่วมบ้านเรือนและโรงเรียนรวมทั้งถนนขาดหลายสายโดยที่บ้านซ่งแย้หมู่สองและหมู่เจ็ดตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรค่ะ
ช่วงนี้ยังคงมีข่าวเกี่ยวกับแมงมุมนะครับล่าสุดวันนี้พบแมงมุมต่างถิ่นลักษณะคล้ายแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลติดมากับเครื่องจักรซึ่งนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย พนักงานของบริษัทกรีนเมทัลประเทศไทยจำกัดที่เขตนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองสามตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีต้องแตกตื่นกับแมงมุมสีน้ำตาลลักษณะลำตัวอ้วนกลมใต้ท้องมีลวดลายคล้ายนาฬิกาทรายมีจุดตามลำตัวคล้ายกับแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลติดมันมากับเครื่องจักรแล้วก็ถูกนำไปเก็บไว้ในโรงงานเกือบห้าเดือนแล้วนะครับ นายยงยุทธทุรินไทยสงฆ์พนักงานโรงงานก็ยืนยันว่านี่เป็นแมงมุมจากต่างถิ่นอย่างแน่นอนเพราะถึงแม้จะสั่งนำเข้าเครื่องจักรมาแล้วห้าเดือนแต่ว่าเครื่องจักรนั้นถูกซีลมาอย่างดีเพิ่งจะมาเปิดเมื่อช่วงสายของวันนี้เอง
ก็ไปเปิดเครื่องเครื่องดู เห็นมีไข่ก็เลย ไปหาก็เจอแม่มันก็เลย ไปเจออีกเยอะเลยทีเดียว
เอ่อหมายถึงว่าเครื่องเรามันจะเอามายังไงเครื่องมันเป็นไงฮะ
เครื่องซื้อมาจากเมืองนอก
อ๋อ
มาจากมาเลมั้ง
อ๋อ
เครื่องฉีดฉีดน้ำเฮ้ยดีครับ
แมงมุมที่พบนั้นยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชมประมาณหนึ่งเซนติเมตรพนักงานช่วยกันจับมาได้แล้วหกตัวและจะส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมโรคสัตว์ปีกและแมลงที่อำเภอศรีราชาไปพิสูจน์คาดว่าจะทราบผลอย่างช้าสัปดาห์หน้า
ใช่ใช่
และช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬากับคุณอดิศรค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬานะครับ เริ่มกันที่กอล์ฟ World Championship ที่สหรัฐนะครับ นักกอล์ฟจากออสเตรเลียเป็นผู้นำขณะที่หนึ่งเดียวของไทยคือธงชัยใจดีนั้นผลงานน่าพอใจครับ รายการนี้มีขึ้นที่สนามไฟโซนคันทรีคลับเซาท์นะครับ พาร์ เจ็ดสิบ ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ผู้ที่เป็นแชมป์จะได้ประมาณ สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ การแข่งขันวันแรกครับ มาร์คลิชแมนจากออสเตรเลียทำหนึ่งอีเกิล สี่เบอร์ดี้ ไม่มีโบกี้นะครับ จบที่ หก อันเดอร์ เป็นผู้นำ ทิ้งห่างทางด้านไรอันมัวร์ คาร์ลชวาเซล และจัสตินโรส เพียงสโตรกเดียว ส่วนไทเกอร์วูดแชมป์เก่าและอดีตแชมป์ แปด สมัยทำสองอันเดอร์อยู่ที่ เก้า ร่วม ขณะที่ลอรี่แม็กกิลลอยกลับมาแข่งขันเป็นรายการแรกหลังจากที่คว้าแชมป์ดิโอเพนทำไป หนึ่ง อันเดอร์อยู่ที่ สิบสี่ ร่วม ธงชัยเจดีนักกอล์ฟหนึ่งเดียวของไทยทำหนึ่งเบอร์ดี้ หนึ่งโบกี้จบที่สแควร์พาร์อยู่ที่ ยี่สิบแปด ร่วม ตามหลังผู้นำอยู่ หก สโตรก มาต่อที่กีฬาเครือจักรภพนะครับ วิ่ง แปดร้อย เมตร เป็นไนเจล อามอสพลิกล็อกคว้าเหรียญทองครับ กีฬาเครือจักรภพที่สกอตแลนด์วันที่ แปด วิ่ง แปดร้อย เมตรชายไนเจล อามอสเหรียญเงินโอลิมปิกวัย ยี่สิบ ปีจากบอตสวานาแซงเอาชนะเดวิดรูดิชาเหรียญทองโอลิมปิกและเจ้าของสถิติโลกจากเคนยาคว้าแชมป์แบบพลิกความคาดหมายทำเวลา หนึ่งนาที สี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด วินาที ขณะที่ความเคลื่อนไหวกีฬารอบโลกอื่นๆนะครับเทนนิสวอชิงตันโอเพนชายเดี่ยวรอบ สาม โทมัสเบอร์ดิชมือหนึ่งของรายการจากเช็กแพ้วาเช็คพอสพิวิลมือ สิบสาม จากแคนาดาไป สอง เซตรวด สองหก และ สี่สาม นะครับ ขณะที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องคลาวดิโอปิซาโรมงประตูชัยให้กับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเอาชนะชีวาสกัวดาลาฮาราจากเม็กซิโกไป หนึ่งต่อศูนย์ ทางด้านแอตเลติโกมาดริดแชมป์ลาลิกาสเปนเปิดตัวอองตวนกริสมันกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายจากเรอัลโซเซดัดด้วยค่าตัวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ส่วนปาทิสเอฟราแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ หกสิบสาม ล้านบาท เปิดตัวกับทีมยูเวนตุสต้นสังกัดใหม่เป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ มาต่อที่ความเคลื่อนไหวและบรรยากาศของวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีสนามแรกครับไทยกับเกาหลีใต้มีรายงานจากคุณสอนสวรรค์ผู้วิจิตรครับ
มาติดตามบรรยากาศการแข่งขันในนัดแรกนะคะของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ประเทศเกาหลีใต้ย้ำว่าเราอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะแต่ว่าเป็นแฟนนะคะคนไทยเนี่ยมาที่ฮวาซองยิมเนเซียมเยอะมากๆเลยนะคะดูสิคะว่าทั้งซ้ายขวานะคะทั้งอัศจรรย์นะคะมีคนไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอามาเอาใจช่วยนักวอลเลย์บอลสาวไทยแลนด์ โอ้โหนะคะ เสียงดังกันขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันค่ะ และที่กองเชียร์ไทยในเมืองซูวอนมากันเยอะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะในเกาหลีใต้นั้นตรงกับวันหยุดเทศกาลพักร้อนของเขาค่ะเขาหยุดกันยาวห้าวันทำให้คนไทยมารวมตัวเชียร์กันเยอะมากค่ะชนิดที่นึกว่าอยู่ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเลยนะคะเพราะว่าเสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ดังกระหึ่มจริงๆและแน่นอนนะคะส่งผลให้สาวไทยของเราแหมเริ่มต้นนี่เล่นดีเลยนะคะและแม้ว่าก่อนการแข่งขันเนี่ยสถิติของสาวเกาหลีเนี่ยชนะได้ถึงแปดแพ้เพียงครั้งเดียวโดยเกาหลีใต้ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดผสมนะคะที่มีผู้เล่นชุดใหญ่และเยาวชนค่ะขณะที่ผู้เล่นหน้าใหม่ของเราในนัดนี้นะคะก็เล่นได้ดีเลยค่ะอย่างน้องเพียวอัชราพรคงยศค่ะขณะที่ทีมสาวไทยค่ะนัดนี้ก็สู้เต็มที่ค่ะเก็บทุกลูกเลยนะคะโดยน้องเพรียวอัชราพรคงยศถือว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นค่ะแต่สุดท้ายแล้วทีมสาวไทยก็ยังต้านความแน่นอนของนักตบเกาหลีใต้ไม่ไหวนะคะแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ประเดิมแพ้ในนัดแรกของสนามแรกค่ะ
ครับก็ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านที่มาเชียร์ในสนามนี้นะครับ แล้วก็ผู้ชมที่เชียร์ทางบ้านด้วยนะครับ ก็ทีมเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ นักกีฬาก็เล่นได้ดีมากในในเซตที่หนึ่งเซตที่สองแต่ก็พลาดโอกาสที่ชนะไปเซตที่สองก็น่าเสียดายนะก็หลุดในเรื่องของเทคนิค
เราแบบจังหวะมาเสียเองเยอะไปอ่ะหนูคิดว่ามันก็พอเรารับบอลเสิร์ฟได้เราอาจจะตีเสียหรืออะไรเสียเองบอลมันก็เลยแบบทีมเขาก็ไหลไปเยอะเกินเราก็มาตามทีหลังมันก็ตามยากค่ะ
ก็ตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนไปจีนคือหนูยังแบบยังไม่นิ่งขนาดนี้ค่ะ คือแบบพอวันนี้เล่นได้ขนาดนี้เราเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพ่อได้ดูหรือเปล่า <laughs> ก็ค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ หนูก็จะทำให้ดีกว่านี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือพรุ่งนี้เจอ เซอร์เบียก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลย เป็นบอลหนักแต่ว่าสูงใหญ่ก็ต้องก็ต้องปรับอีกว่าเราแต่ละทีมเราก็ต้องปรับทีมเราด้วย ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์กันอีกนะคะพรุ่งนี้เจอเซอร์เบีย สิบห้าสามศูนย์ ที่ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อ
พรุ่งนี้กลับมาเชียร์กันต่อนะคะทีมสาวไทยพบกับเซอร์เบียค่ะอันดับเจ็ดของโลกนะคะและช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดให้ชม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ และภาพปิดท้ายวันนี้นะคะ ในสนามเนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งกันนะคะ พูดถึงคิมยอนคุณค่ะ เบอร์สิบค่ะ ตบเอาตบเอา แต่ว่านอกสนามเนี่ยคิมเนี่ยน่ารักนะคะ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนซีกับนุสราต้อมคำด้วยค่ะ วันนี้นะคะ นุสราก็ควงคิมมานะคะ ซึ่งคิมเนี่ยค่ะเขาก็มีความในใจจะบอกกับแฟนๆของช่องเจ็ดสีโดยเฉพาะนะคะ และกล่าวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไม่ว่าผลแพ้ชนะจะเป็นไง เราก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ เราเป็นเพื่อนกัน โอเค เย้
<laughs> สวัสดีค่ะ ฟันชงเจซีช่างรักคุณ사랑해요.
ถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็คือสลางเฮโยนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเราครับเป็นความพร้อมของกีฬายูธโอลิมปิกครั้งที่สองนะครับและพลตรีจารึกอารีราชการันนะครับให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือวงการกีฬาอย่างเต็มที่นะครับหลังจากที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ
พยายามทำทุกอย่างเพื่อเกิด
เริ่มกันที่การแถลงข่าว Meet the Press Youth Olympic ครั้งที่สองที่เมืองนานจิงประเทศจีนระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมโดยวันนี้ หก สมาคมคือบาสเกตบอลยกน้ำหนักยิงปืนวินเซิร์ฟกรีฑาและว่ายน้ำก็หวังจะเข้ารอบลึกๆแต่ที่หวังมากที่สุดก็คือกรีฑาเนื่องจาก สี่คูณสี่ร้อย เมตรชายสถิติดีและเป็นความหวังของทีมชาติในอนาคต โดยหัวหน้านักกีฬาย้ำว่านักกีฬาทุกคนต้องเตรียมตัวอย่างดีเนื่องจากไม่ยอมปล่อยเหรียญทองอย่างแน่นอนขณะที่พลตรีจารึกอารีราชการันรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้รับการแต่งตั้งจากคสช.ให้เป็นหนึ่งในคณะสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมสู้เรื่องกีฬาเพื่อชาติอย่างเต็มที่ไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
พวกช่างภาพกีฬาทั้งหลายก็ต้องการ
พยายามผลักดันโอลิมปิกในฐานะโอลิมปิกต้องผลัก ให้พรบกีฬาออกให้ได้ เพราะว่าจาก สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงวันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย มันเท่าไหร่ปีแล้ว
ทำทุกอย่างเพื่อเกิดไม่ให้เกิดความผิดหวัง เพราะว่า
ปิดท้ายข่าวเวลาวันนี้ด้วยภาพกีฬามันๆครับ ทั้งหมดนั่นก็คือภาพกีฬามันๆในวันนี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะสนุกและตื่นเต้นยิ่งกว่าครับไทยกับเซอร์เบียในวอลเลย์บอลนะครับคุณพัฒน์และคุณศศินาครับ
ค่ะอย่างไรก็ส่งใจไปเชียร์สาววอลเลย์บอลหญิงไทยด้วยนะคะขอบคุณคุณอดิศรมากค่ะ
ขอบคุณครับพักสักครู่ท่านผู้ชมช่วงหน้าอย่าพลาดครับมาเจาะลึกเหตุเศร้าสะเทือนใจที่ถูกแชร์กันทั่วโลกอินเทอร์เน็ตในขณะนี้เมื่อพ่อซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ตัดสินใจผูกคอตายหวังนำเงินฌาปนกิจไปช่วยลูกชายวัย สิบเก้า ปีเพื่อเคลียร์ปัญหาชู้สาวมีการเขียนจดหมายลาตายด้วยบอกว่าพ่อหาทางออกได้แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเศร้าเรื่องจริงนี้ในเจาะประเด็น